พาชมพิพิธภัณฑ์ต้นตระกูล ไฮโซกร สามี ริต้าศรีริต้า เว่อร์ไปไหมใหญ่จนคนเหลือเท่ามด พิพิธภัณฑ์ตระกูล ไฮโซกร ซ่อนหมื่นล้านไว้จุดไหนใช้คำว่ารวยได้ฟุ่มเฟือยที่สุดในไทย กรณรงค์เดชเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นบุตรชายคนเล็กของดรเกษม และคุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดช หลังจากเรียนจบแล้วออกมาทำงานธนาคารได้สักพักจึงรู้ว่าไม่ใช่งานที่ตนเองถนัด เขาจึงตัดสินใจเรียนต่อด้านบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดที่ประเทศอังกฤษ เมื่อเรียนจบแล้ว ก็เดินทางกลับมายังประเทศไทย เพื่อสานต่อธุรกิจของที่บ้าน ซึ่งมีบริษัท ในเครือกว่า สี่สิบบริษัทหนุ่มไฮโซอย่างกรณรงค์เดช เริ่มต้นดูแลธุรกิจ จากการเข้าไปเรียนรู้และบริหารงานด้าน อสังหาริมทรัพย์อยู่ ห้า ปีพอธุรกิจนี้เข้าที่ก็กระโดดมาดูแลธุรกิจในวงการบันเทิงนั่นคือเวที เค พี เอ็น Award หรือ การประกวดร้องเพลงสยามกลการ ซึ่งครอบครัวของเขาเป็นผู้ก่อตั้งแถมยังสร้างนักร้องดังมาแล้ว หลายคนทั้งอรวีสัจจานนท์ เบิร์ดธงชัย สิริพรอยู่ยอดและปนัดดาเรืองวุฒิเป็นต้น จากการเข้ามาดูแลเวทีประกวดร้องเพลงนั่นเอง จึงทำให้ หนุ่มกรกลายเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไปมากขึ้น เพราะหลายคนไม่คาดคิดว่าผู้บริหารหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงจะทั้งเก่ง และมีความสามารถรอบด้านจนทำให้รายการประกวดนี้กลับมายิ่งใหญ่ และเป็นที่จดจำอีกครั้งได้ปัจจุบันแม้จะ งดการประกวดร้องเพลงเวที เค พี เอ็น ไปชั่วคราว แต่กรณรงค์เดชก็ยังคงมุ่งมั่นดูแลธุรกิจอื่นๆของครอบครัวอีกหลายอย่าง ทั้งธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เคยทำมาก่อนธุรกิจ โรงเรียนสอนดนตรีธุรกิจ ร้านอาหาร รวมถึงธุรกิจจำหน่ายนาฬิกานำเข้า จากสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาชื่นชอบนั่นเอง และล่าสุดไฮโซกรได้ทำคลิปพาทัวร์พิพิธภัณฑ์ ต้นตระกูลชมรถญี่ปุ่น รุ่นคลาสสิก และของสะสมคุณตาคุณยายเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ริทคอน โดยไฮโซกรได้พาทัวร์พิพิธภัณฑ์ ต้นตระกูลของผม เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักประวัติและความเป็นมาของธุรกิจในครอบครัวเขามากยิ่งขึ้นบอกเลยค่ะว่าว่าสวยและ อลังการทุกซอกทุกมุมใครเห็นเป็นต้องว้าวสวยคลาสสิก จะปังสมกับเป็นตระกูลหมื่นล้นขนาดไหนไปชมกันจ้า